วันนี้ที่บ้านทำน้ำซุป ก็เลยเป็นเมนูข้าวตุ๋นผักรวมในน้ำซุป สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ Apple Envy ของของขวัญและก็ฟักทอง วันนี้มาม่า add หอมใหญ่เข้าไปด้วยค่ะ พอดีว่าเจเจมายูจะต้องทำน้ำซุปประจำ น้องของขวัญก็เลยขอกินด้วย base มาจากผักแล้วก็ไก่ ความหวานได้จากผักเต็มๆ ไม่มีการปรุงรสใดๆทั้งสิ้น วิธีทำในวันนี้ก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป ตามด้วยหัวหอมใหญ่หั่นซอยเล็กๆ ตามมาติดๆคือฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็แอปเปิล วันนี้หม่าม้าใช้ข้าวสองก้อน เพราะว่าทำจำนวนเยอะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตุ๋นจนงวด คล้ายๆรีซอตโต้เลยนะ จะว่าไปเนี่ย แล้วก็นำผักจากหม้อน้ำซุปมาใส่ด้วยค่ะ ก็จะมีแครอทหัวไชเท้า แล้วก็ผักกาดขาว หม่าม้าชิมแล้วอร่อยมาก เสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อเจเจมาช่วยชิมก่อน เจเจมายูมาชิม ง่ำง่ำอร่อยค่ะโกชิง หนูชอบหนูชอบ นี่ค่ะนี่ค่ะดีใจยิ้มล่าแบบนี้เลย เอาละพอเราทิ้งไว้สักพักหายร้อนแล้วนะคะ เราก็นำเอาไปปั่นกันเลย ปั่นจนละเอียดเนื้อนวลแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากๆ รสชาติก็อร่อย วันนี้หม่าม้าทำสี่พอชั่นนะคะ เพราะว่าจะเอาไปบ้านมวกเหล็กด้วยค่ะ กินพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองถ้วยนะคะก็จะกินเลย ส่วนอีกสองถ้วยเนี่ยหม่าม้าก็จะเก็บแช่ช่อง freeze แล้วก็เอาไปที่มวกเหล็กค่ะ ผู้ช่วยตัวน้อยของโกชิงวันนี้ก็คือเจเจมายูพาขึ้นชั้นสามไปเก็บ เก็บไก่ให้น้องแล้วก็เก็บข้าวให้น้อง น่ารักมากๆเลยเจเจมายู ของขวัญ nap ตอนกลางวันไปสองชั่วโมงครึ่ง พอตื่นได้สักพักหม่าม้าก็จับพากินข้าวเลยค่ะ ง่ำง่ำง่ำหม่าม้าอร่อยหวานหวานหวานจากธรรมชาติ เอาอีกเอาอีกหม่าม้า ผลประกอบการของวันนี้ของขวัญชอบเมนูนี้มากๆเลยค่ะ กินเกือบหมดถ้วยเลยเกือบ หกสิบมิลลิลิตร เลยนะ บางวันเขาก็กินได้เยอะ บางวันเขาก็กินได้น้อย แต่มาม่าก็จะไม่ซีเรียสนะ มาม่าจะพยายามหาสิ่งที่ลูกชอบให้จนได้เลยว่าลูกอะชอบทานอะไร ของขวัญก็ใกล้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มเนื้อสัตว์กันแล้ว ก็จะเริ่มด้วยเนื้อไก่แล้วก็หมู มาม่ามีแอบกระซิบว่ามาม่าแอบทำไก่ไว้แล้ว เดี๋ยวมาม่าจะมาถ่ายคลิปให้ดูพร้อมกับเมนูที่ใช้ไก่ ส่วนคลิปนี้นะคะเป็นของวันที่แล้วนะคะ ที่ของขวัญกินข้าวมาม่าได้ record เอาไว้ เปลี่ยน location กินบ่อยๆ ของขวัญจะได้เจริญอาหาร ทำอาหารให้ลูกมีความสุขมากนะคะ แต่ว่าจะต้องละเอียดอ่อนมากๆเลย ผักผลไม้ที่เราจะนำมาใช้ต้องล้างทุกอย่างให้สะอาดเลย น้องของขวัญกินเก่งมาม่าก็จะมีกำลังใจในการทำอาหารอร่อยๆให้หนูกินนะคะลูก เหมือนที่หม่าม้าเคยพูดประจำว่าหม่าม้าจะคอยดูแลหนูไม่ห่าง จะอยู่ดูแลหนูอย่างใกล้ชิด เราจะค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะลูก ความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมลูกนะคะ เอาล่ะ คลิปวันนี้ยาวเลยแล้วพบกันใหม่กับเมนูหน้า KhongKhwanRecipes